อะไร โอเคเราให้สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่น เอ็ม ซี ห้า กันนะ ซึ่งบอกเลยผมก็ไม่เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกครับเพราะเพิ่งเล่นเหมือนกันนั่นแหละ เพิ่งโหลดมาเมื่อสองวันที่แล้วเอง นะครับ ก็เลยเข้ามาแล้วรับก่อน นะครับชุดผมก็ได้แค่นี้แหละครับ ผมก็จะเล่นกันเลยใน multiplayer ผมตายบ่อยมาก ผมจะมาลองแก้แค้นดูแต่เขา แต่เชื่อผมเถอะยังไงผมก็ฆ่าได้ไม่เกินหนึ่งคนหรอกคราวเนี้ย นะครับอันนั้นก็คือเสียงโทรทัศน์นะครับ เปิดไว้ดังชิบหายนะครับเดี๋ยวผมขอปิดก่อน โอ้ รีโมทปิดปิดทีวี เสียงก่อนนะครับได้ด่านคลองอีกแล้ว ผมโคตรเบื่อเลยครับ โอ้โห ชีวิตนี่โคตรน่าเศร้านะครับ เป็นชีวิตที่น่าเศร้ามากครับ ต้องมาเล่นด่านคลองครับ สำหรับเกมนี้ก็โหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเสียงกันนะครับ ไม่ได้เปิดเสียงไว้ ซึ่งเกมนี้นะครับ ถ้าคนไหนตายเราสามารถเก็บปืนเขาได้ แต่ผมจะลอง เก็บของเทพๆดู แต่มีดก็ยังไม่มีเลยครับ โอ้โหชีวิตโคตรจน
มีดมัน
นะครับตอนนี้ก็เข้ามาได้แล้วมั้งครับ โอเคครับ เข้าได้แล้วครับ ผมลุยเลยครับ ห้าสี่สองหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ ไอ้ที่ไหนเปลี่ยนชื่อชื่อนะ นี่ดูดิโอ้โหไปเลยครับ ไปไปไปผู้นำเรากวางเรนเดียร์ โยโย่
ตอนเรียนดีอะ
นะครับ ไอเด็กข้างๆนี่ก็กวนตีนนะครับ มันรอคิวจะ cast ไหมครับ ต่อครับ แต่กูไม่ครับ กูขอมา เอ็ม ซี ห้า ก่อนครับ เรายิงฝั่งเดียวกันไม่ได้นะครับ กูบอกเลยกูแพ้บ่อยมากเกมนี้ เอาง่ายๆก็คือแพ้ตลอดนั่นเอง เอ่อฝั่งกูฝั่งผมยิงไปได้หนึ่งคนแล้วนะครับณตอนนี้เอาแล้วมึงจะเอ็กเอ็กกูก็แก้ฆ่าหลอกตามมึงได้ทำไมอ่ะ แล้วมันก็ฆ่าฝั่งเราไปคนหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวนะครับอยู่ไหนครับ เดี๋ยวเราจะตามเข้าไป เพราะผมจะสาดปืนมั่วครับ โอ้ยปืนเขาเท่มากครับ โอ้โห ปืนยิงระเบิดหรือเปล่านะ ผมจำชื่อปืนไม่ได้สักปืนเลยครับ ผมไม่ได้ศึกษา <laughs> อ่าผมก็จะมาแอบอยู่ตรงนี้แหละครับ มึงจะลงไปทำไม
เขาก็เขาก็โดดลงไปแล้วพี่อ่ะ
อ๋อ นั่นไม่ใช่ครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยระเบิด ใช่ไหมเออเฮลิคอปเตอร์ บูยนั่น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 นะครับมันมาแล้วครับ
อื้อหือ
อู้นั่นโดนเลยครับไอ้เหี้ย นะครับ น่าจะเป็นเพราะเฮลิคอปเตอร์ลำเมื่อกี้ที่เยี่ยมมาก เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้ใครเดินไปครับ เพื่อนเราเองครับโอเคนะครับตอนนี้เขายิงระเบิดเต็มที่ขี้เต็มถังนะครับโอ้โห ครับครับช่วยเหลือนะครับผมได้ช่วยเหลือโอเค ผมช่วยเหลือเขาครับ อุ้ยกูตกลงมาอีกชื่อนี่นี่โดนสาดโดนสาด ตายเพราะป้องปืน มึงจะวางไว้ทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย กูนี่ชีวิตกูนี่รันทดกันเลยนะทีเดียว เดี๋ยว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  ลงไปได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวระเบิด ไอสัตว์มึงก็ขอบไวจังเนาะอีดอก นะครับใครยิงกันครับอู้นั่นไงครับว่าแล้วใครยิงกัน นะฝั่งผมแพ้แน่นอน <laughs> สี่ต่อสิบเอ็ดเนี่ยสวยแล้วครับเดี๋ยวผมจะตามเพื่อนไปดีกว่า ผมได้ยินเสียงยิงปืนแล้วครับ โอเคผมจะวิ่งตามคุณไปคนขวามือครับ นะครับคุณครับวิ่งขึ้นเลยครับรีบวิ่งครับรีบวิ่งครับมันมาแล้วครับ เอาระเบิดไปกิน ตายยังอุ้ยนั่น ไอ้เสบกูตายสี่รอบแล้วเนี่ยกูสาวปาระเบิดไปเฮียเอ้ย นะครับผมต้องไปดูเขา ก่อนนะฮะโอเคต้องไปดูชั้นโชว์ สุดยอด ไอ้เหี้ย ตกตกตกไอ้เหี้ย ผมต้องเอ๊ะกระตุกครับโอ้โหนะตอนนี้ กระตุกเหี้ยๆไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับแต่ตอนนี้ผมต้องมา ดูชั้นเชิญ เพื่อไปไฟครับ <laughs> เก็บตัวยี่สิบเอ็ดโอ้โห ผมนี่ยอมแพ้เลยนะทีเดียว เล่นจริง ผมยังไม่ได้ฆ่าใครเลยครับตอนนี้ มีแต่เขาฆ่ากันอย่างอย่างเท่ นะอันนี้ทำให้ปืนทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะ ปืนมันกระบอกเล็กนะครับ ว่าเข้ามาอีเอ้ยระเบิดมันต้อง นั่นไงไอ้สัตว์ ซึ่งหลีเชียด นะมีการเก็บปืนกันได้ด้วย ซึ่งกูก็ ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วครับชีวิตกูหมดความหวัง แพ้แน่นอนนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย นะครับระเบิดอะไร นะครับเราต้องไปกับเพื่อนนะครับไอ้เหี้ยนี่เหมือนเราเป๊ะเลยครับไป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  เราจะเป็นหน่วยพิเศษนะคะไปปาระเบิดไปก่อน เพื่อนเราต้องปาระเบิดไปก่อนนะ นะฮะผมแอบก่อนครับเพื่อน กูปาระเบิดไปก่อนเลยครับไฟนองเออได้แล้วครับนั่นแหละปืนแต่แม่งไม่เอาไอ้เหี้ยเอ้ยขอบคุณนะสำหรับปืน
ไหนข้างกันเนี่ย
เออหลุดนะ เออหลุดปั๊บโดนยิงปุ๊บไอ้เหี้ย แม่งใช้ไรเฟิลโกงยี่
ยังไม่ทันเลย
ไม่ใช่ไรเฟิล
ไม่ใช่อะไรคุณละโกง
หุบปากครับไอเด็กข้างๆ เหี้ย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 เอาระเบิดไปแดกกูให้กูให้ลูกมะกอกมึงเออ ไอ้เหี้ย จนโดนลูกมะกอกกูไปซะแล้ว
คล้ายๆ เอส เอส อะ
ฆ่าไปหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่ากูปาลูกมะกอกให้มันไปแดกเมื่อกี้โดยที่แม่งไม่รู้ตัวไอ้เหี้ยแม่งโดนยิงตาย ไอ้เหี้ยแม่งโคตรมันเลย เหี้ยโดน ใส่ลูกมะกอกโดยไม่รู้ตัวครับ อ่ะมันอยู่นั่นนะครับ ยิงยิงยิงนะครับยิงเออล้มไปแล้วเดี๋ยวผมลงไปเก็บปืนเขาก่อนครับ เอาปืนมึงมาดีมาก เออเอ้ยไอ้เหี้ยลืมให้ลูกมะกอกไอ้พวกนี้
ได้ได้ปืนปั๊บยิงตายปุ๊บ
โดนยิงปุ๊บไอ้เหี้ย นะครับผมลืมให้ลูกมะกอกเขาถ้าใครเล่นเก่งๆก็ช่วยแนะนำผมหน่อยนะฮะเพราะว่ากูไม่ค่อยได้เล่น เล่นไม่ค่อยเก่ง เดี๋ยวนะครับ แย่เม็ด ไอ้สัตว์ไอ้แย่เม็ดมึงออกมา อย่าหวนนะครับมันทำให้สุภาพ ไอ้เหี้ยนี่ก็หวนยังเลยพ่อเป็นหวนไอ้เหี้ย เอาระเบิดอุ้ยกูเปลืองนะเนี่ยไอ้เหี้ย เอากูมีลูกมะกอกแค่ลูกเดียวเอง เดี๋ยวกูค่อยไปแจก มันน่าจะมีการยัดลูกมะกอกใส่ปากนะครับมันจะเป็นการดีมาก ผมจะได้ปาใส่ตูดมันยัดก้นมัน ระเบิดยัดก้นให้ยี่สิบดวงระเบิดโป้ง ก็จะเกิดการโอ้ดูเช็ด เสียงอย่างเพราะเลย เสียงเพราะว่ะ ยิงมาเลยเพื่อนเดี๋ยวกูปาลูกมะกอกเสริมให้ เอ้าไอ้เหี้ยปลาว่าว ลูกมะกอกกูหมดแล้ว ตัวไหนตัวไหนแม่งปล่อยลูกมะกอกไอ้เหี้ย อ่าแพ้เลยนะฮะโอ้โห กูนี่เลิกเล่นกันเลย